GroupO FRL สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยกับเพื่อนๆนะครับ เรื่องของการทำคลิปแนวท่องเที่ยว หรือว่าจะเป็นแนวคอนเทนต์หลายคนอาจจะมีไอเดียแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์ครับว่า step ในการทำของมันเนี่ย1 2 3 4เนี่ยมันเป็นยังไง บางคนก็อาจจะมีแนวทางของตัวเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอย้ำเพราะว่ามันเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะครับเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับพักหลังเนี่ยก็จะหันมาใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ แล้วก็ตัดต่อโดยแอป KineMaster เพราะว่าโดยส่วนตัวรู้สึกว่าให้มาครบทั้งเรื่องเทคนิคทั้งเรื่องเอฟเฟกต์ต่างๆ ใน KineMaster เนี่ยมีให้มาพร้อมเลย เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปนี้ครับกับ GroupO FRL ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยถึงเวลาที่เราไปถ่ายนะครับ ที่ผมทำอยู่นะเขาจะมี 2 อย่างคืออย่างแรกถ่ายในส่วนที่เป็น A-roll ก็คือที่เราพูดกันอย่างเงี้ยนะครับ จริง ๆ แล้วเวลาไปถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยบอกตรงๆว่าบางอย่างก็ไม่ได้วางแผนนะเจออะไรที่สวยก็ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้แล้วก็มารวม บางทีเป็น100 200อะไรอย่างเงี้ยเยอะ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 ก็จะมาปวดหัวตอนที่เราเลือก footage มาตัดต่อเนี่ยนะครับส่วนที่ 2 คือพวก insert หรือภาพประกอบ หรือวิดีโอที่เอามาประกอบ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากนำเสนอในคลิปนั้นที่ได้จากสถานที่ที่เราไป ผมก็ถ่ายเก็บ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 ซึ่งก็เหมือนกันครับนี่ footage เยอะมาก อันนี้เขาจะเรียกว่า B-roll ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะสนุกกับมันได้นะครับ เราจะถ่ายตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้น แล้วก็มาประติดประต่อให้เป็น B-roll เพื่อใช้ประกอบในวิดีโอของเรานะครับ จากนั้นพอถ่ายเสร็จปั๊บก็เข้าสู่การตัดต่อนะครับ ทีนี้ว่าด้วยเรื่องการทำแล้ว สมมติเรามีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว ข้อจำกัดอย่างยิ่งของโทรศัพท์คือความสามารถของเครื่อง memory ที่เก็บพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าเราถ่ายวิดีโอเยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้โทรศัพท์เราเต็มได้ ในส่วนของผมเองโทรศัพท์ผมก็เป็นระดับกลางนะครับ ไม่ได้เป็น high-end หรือว่าสูงสุดอะไรนะครับ แต่ก็เลยจะพยายามบริหารจัดการในการใช้โทรศัพท์ในการถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ทำก็คือตั้งค่าเต็มที่เลยก็คือ Full HD 30 frame rate ถ้าเกิดเป็นช็อตที่ slow motion มันก็อาจจะต้องตั้งค่าให้สูงขึ้น frame rate เยอะๆ ก็จะให้ภาพ slow ที่สวยงามเวลาตัดต่อ แต่ว่าคือมันกินที่โทรศัพท์เรามากนะครับ ทีนี้ว่าในเรื่องกระบวนการตัดต่อเลยตอนนี้ผมใช้มือถือหนึ่งเครื่อง แล้วก็ตัดต่อด้วยโปรแกรม KineMaster เขาบอกว่าเรียก คิเนมาสเตอร์ จริงๆ ออกเสียงเป็น Kinemaster นะครับ วิธีการที่ผมทำณตอนนี้นะครับ ผมก็จะเอาส่วนที่เป็น A-roll ก่อน A-roll ก็คือส่วนที่เราพูดแบบเนี้ยมาตัดต่อนะครับ จากนั้นก็ export ออกมาเป็นไฟล์ 1 ก้อน เราได้นะครับไฟล์ A-roll 1 ก้อนนะครับอ่ะส่วนที่ 2 พอได้ A-roll เสร็จปั๊บผมก็จะเอาส่วนที่เป็น B-roll มาตัดต่อเลือกช็อตที่เราต้องการมาใส่ใส่ใส่จนได้เป็น B-roll ก็คือส่วนที่จะต้องเอามา insert เวลาเราพูดนะครับ ลำดับที่ 3 พอได้ A และ B แล้ว ขั้นตอนนี้จริงๆ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คนอื่นอาจจะต้องเริ่มต้นจากการเอาทุกอย่างมาใส่ไว้ในไทม์ไลน์ในไฟล์เดียวโปรเจกต์เดียวเลย แล้วก็ใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ประกอบตรงนี้ผมว่ามันก็ทำได้ครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องยุ่งกับเราค่อนข้างเยอะ เพราะว่า มันมีไฟล์เยอะมีเสียงและขนาดที่ Export ออกมามันก็จะใหญ่มาก ผมก็เลยใช้วิธีแยกคือตัด A roll ก่อน แล้วก็ตัด B roll จากนั้น ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับอาจจะไม่ค่อยเน้นเอฟเฟกต์เท่าไหร่ พอครั้งที่ 3 ก็คือเอา A roll มาบวกกับ B roll แล้วก็ render export อีกครั้งหนึ่ง จนกลายเป็น อันนี้ผมจะเรียกส่วนตัวว่าเป็นไฟล์แบบ semi final ผมเรียก C แล้วกันนะ อันนี้คือไฟล์ semi final ก็มาใส่ในโปรแกรม KineMaster มันก็จะอาจจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้แหละเอาเต็มที่เลยทีนี้เลือกเพลง อันนี้ก็คงต้องใช้เวลาแล้วแต่ความชอบแต่ละคนด้วยนะครับว่าเพลงที่เราเลือกเนี่ยจะเลือกยังไงให้มันมาตรงแล้วเข้ากับวิดีโอของเรา ซึ่งตรงนี้ก็คงจะแนะนำกันได้ไม่มากนะก็คือต้องอยู่ที่ความชอบส่วนตัวด้วยนะครับแต่พอใส่เพลงประกอบปั๊บก็ใส่ sound effect ไปด้วยเลย แล้วตรงไหนที่อยากจะแต่งเพิ่มเติมอยากจะตัดออกก็ตัดออกไปได้ จากนั้นก็จะ mix ทุกอย่างรวมกัน แล้วก็ตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ จะใส่เอฟเฟกต์อะไรลูกเล่นอะไรก็เติมในขั้นตอนนี้ แล้วก็ export ไฟล์มันออกมาครับ ซึ่งเท่าที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่บางทีคลิปประมาณสัก 6-7 นาทีก็กินที่ประมาณจิกจิกกว่าเหมือนกันเนาะก็เยอะอยู่แต่ว่าก็ยอมเพราะว่าไม่อยากแบบปวดหัวตั้งแต่ตอนแรกนะครับ บางคนถ้าเกิดเริ่มเอาทุกอย่างยัดลงไปใน KineMaster แล้วตัดต่อแค่ครั้งเดียวทีแรกเลยใส่เสียงประกอบใส่ Sound Effect ตกแต่ง transition ทุกอย่างแล้วก็ render ทีเดียวเราก็จะกินที่โทรศัพท์เพียงแค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมก็คงไม่สามารถขนาดนั้นก็เลยใช้วิธีนี้ เพราะฉะนั้นสรุปขั้นตอนนะครับ 1. ผมจะตัด A roll ก่อนนะครับ 2. ตัด B roll แล้วก็มาบวกกันกลายเป็นก้อน semi final เพื่อที่จะตกแต่งใส่เสียงใส่ sound effect แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมตรงไหนอยากจะตัดก็ตัด อยากจะเพิ่มอีกนิดหน่อยก็จะถือเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ Export ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอ จนกระทั่งเป็นไฟล์ที่สมบูรณ์ครับ ถ้าสนใจอยากจะไปดูคลิปเต็มก็ลองตามไปดูได้ที่ช่อง groupO FRL นะครับ และนี่ก็คือเทคนิคส่วนตัวนะครับ ต้องบอกว่าส่วนตัวสำหรับสายทำคอนเทนต์แนวท่องเที่ยวนะครับ หรือ Vlog ก็ลองไปใช้ดู แต่อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่มีวิธีที่อาจจะดีกว่านี้เร็วกว่านี้ รวดเร็วกว่านี้ก็ ไม่ว่ากัน อันนี้เป็นแค่เอามาแชร์เป็นไอเดียเฉยๆนะครับมีอะไรที่จะคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้นี้นะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง GroupO FRL ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆสาระดีๆแบบนี้มาฝากกันต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า GroupO FRL สวัสดีครับ